สวัสดีครับพี่น้องมาถ่ายคลิปถ่ายคลิปส่งงานนะครับ วันนี้มี ส้มตำตำบักหุ่ง กินข้าวกันครับ นี่มีปลาทอดครับ ปลาทอดแล้วก็ปลาไหลด้วยครับไผ ขอโทษอภัยแต่ใครไม่เคยกินหรือไผกินก็ แซ่บครับแนวมาก ผักครับผม แล้วก็กล้วยครับ ข้าวเหนียวครับเพิ่งนึ่งสุกครับ แล้วก็แตงโมครับ มากินข้าวนำกันครับผม เดี๋ยวลองมาก่อนเลยครับ ตำบักหุ่งก่อนเลย อืม แซ่บเลยครับ มีส้อมจะใส่มือกินข้าวเหนียวต้องใส่มือครับ แซ่บอยู่ครับบ่เผ็ดปานใดปกติผมกิน กินตำบักหุ่งบ่เผ็ดนะ เผ็ดกินกินได้ครับแต่ว่า เคยครับ คน ผู้ใหญ่กินตำบักหุ่งโง่นะ ยิ่งเผ็ดยิ่งกินผมประมาณนั้นแต่ว่าอันเนี้ย ถ้าบ่เผ็ดน่ะกินได้หลาย ปลาไหลครับ ปลาไหลย่างครับผม มาจากบ้านต่างจังหวัด พ่อเขาไม่ฝากมาให้ ขออภัยเพื่อว่ากินได้ ตำบักหุ่งครับ อืมเขาเอิ้นผักหยังถั่วแปบครับ หรือผักแปบ ผมก็ไม่รู้สึก บักหุ่งนี่ มะละกอเขาเก็บมาจากสวนฝากมาฝากกับ <coughs> สวนแถวๆนี้นะครับ ปลาช่อนนา ส้มปลาไหลก็มีเนื้อแห้ง มาจากต่างจังหวัดครับ พ่อแม่เก็บมาให้พี่น้องเลย กลัวลูกหลานบ่ได้อยู่ได้กินนะ ใครบ่กินปลาไหลก็ขออภัยครับ ของโปรดผมเลยเนี่ย <coughs> ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดครับ มีคนบ่มากินเผ็ด กินเผ็ดแล้วมันเกินว่ามันสิสู้ตายครับ มันจะกินถือบักพริกครับ เขือเทศพี่น้องเลย อืมปลาไหลแข็งครับ ตากแห้งมาอย่างดีอยู่ ฉีกบ่ออกพี่น้อง ปลาแห้งกับส้มตำนี่โอ้โห สุดยอดครับเข้ากัน สลัดซื้อมาครับ นี่กล้วยสวนนะครับ ลูกมันสวยๆกล้วยน้ำว้า แต่ไม่รู้พันธุ์อะไร อันนี้พันธุ์นี้มัน มันไม่เป็นเหลี่ยมๆนะครับ มันกลม กล้วยแล้วเนื้ออร่อยกว่าพันเหลี่ยมนะครับ เขาบอกว่า แนวไหนแซ่บแนวไหนชอบก็กินโลดครับ ตายไปบ่ได้กินนะ ถ้าพอมีซื้อกินก็กินเลยครับ เอาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปมันสิยาวครับ บ่อยากถ่ายคลิปยาวเดี๋ยวบ่มีคนเบิ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ ขอบคุณครับผม